สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ วันนี้หมอควีนมาทำคลิปเกี่ยวกับการทำนายตัวเลขตัวสุดท้ายของเบอร์มือถือเบอร์โทรศัพท์ของท่าน บ่งบอกนิสัยใจคอ ชะตาชีวิต ภาพรวมต่างๆของดวงชะตาท่านนะคะ โอเคค่ะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ เช็คหมายเลขเบอร์มือถือตัวสุดท้ายของท่าน ลงท้ายด้วยเลข1ความหมายก็คืออำนาจวาสนาบารมี เลข1ตัวตนของท่านนะคะ จะเป็นคนที่เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ใจเด็ด เป็นคนที่เที่ยงตรงยุติธรรม ชอบความเที่ยงตรงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะตัดสินใจไว หรือเมื่อตัดสินใจแล้วจะไม่ยอมล้มเลิกเด็ดขาด มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง และเป็นคนเถนตรง เป็นคนเสียสละ อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี หรือว่าเมื่อใช้เบอร์นี้เข้ามาเสริมดวงชะตาแล้วจะทำให้มีวาสนาบารมีหรือเป็นที่ยำเกรงของผู้คน มักจะเป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายได้ทำงานในยศตำแหน่งสูงๆ อาจจะเป็นเกี่ยวกับข้าราชการ เช่นตำรวจทหาร หรือเป็นเจ้าคนนายคน เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นคนที่เป็นที่ยำเกรงของผู้คนหรือใจเด็ดนั่นเอง แต่บางครั้งต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ใจร้อน หรือการหุนหันพลันแล่น รวมถึงการตัดสินใจที่ลังเลก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาที่เลือกเบอร์มือถือนี้ อาจจะเกิดความสับสนหรือเกิดการผิดพลาดได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูเลขท้ายเบอร์มือถือเลข2ค่ะ หมายเลข2คือเลขอะไร เป็นเลขคู่นะคะ เลขคู่นี้เป็นเลขที่ดี คุณอาจจะเป็นคนโสดที่เลือกเบอร์มือถือนี้ หรือตัวคุณเองอาจจะมีคู่มีครอบครัว หรือมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนอธิบายยาก หรืออาจจะเป็นคู่ซ้อนซ่อนรักได้เช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละดวงแต่ละท่านแต่ละบุคคล โอเคค่ะ คู่ครองเป็นเลขคู่ครอง ถ้าผู้ที่เป็นโสดใช้เลขนี้มาควบคู่กันนะคะ ก็คือการดึงดูดคู่ครองความรัก เรื่องราวความรักของคุณอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดี หรือคุณจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่รักผู้คนรอบข้าง เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี เลข2เป็นเลขของความเสน่หา เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่รักที่หมายปองของผู้คน หรือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จากเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ มักจะเป็นคนที่มีสองบุคลิก บางครั้งเย็น บางครั้งร้อน หรือบางครั้งแข็งแกร่งแบบชาย บางครั้งอ่อนไหวแบบหญิงหนึ่งคนในสองร่างก็ได้เช่นกันนะคะ เรียกว่าพลังหยินหยางนั่นเอง แต่มักจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม เป็นคนที่อัธยาศัยดี มาต่อเลข3นะคะ เลข3เป็นเลขของความ กังวล ความวุ่นวายใจ หรือเป็นเลขของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง เมื่อท่านใดที่ใช้เลขนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง จะเป็นเลขของความ วุ่นวายใจนะคะ ความสับสน ความกังวล หรือ อาจมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามา แต่ว่าได้เงินเยอะก็ออกไปเยอะเช่นกัน เป็นเลขเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือเป็นเลขเกี่ยวกับสุขภาพไม่ค่อยดี มีความคิดความกังวลหนักใจนะคะ เลขบุคคลที่3ผู้คนจะเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของท่านเยอะ เกิดความเบื่อหน่าย ทำให้คนใช้รู้สึกเกิดความเบื่อหน่าย ความกังวลใจไม่สบายใจ หรือว่าคนในบ้านอาจจะเดือดเนื้อร้อนใจ หรือว่ามีหนี้สินรุงรังก็ได้เช่นกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ยทุกเลขมีความหมาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่า มันจะไม่ดี มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ ก็เป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้น แล้วก็เป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคนรักซ้อนซ่อนรักนะคะ ความรักที่แอบหรือการผิดหวังในเรื่องราวความรัก หรือมีคนรักมากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกันก็ได้เช่นกันนะคะ โอเค ไปต่อที่เลขท้ายเลข4นะคะ เลข4คืออะไร เป็นเลขการค้าขาย คนที่ใช้เลขนี้เลือกเลขนี้ดึงดูด ตัวคุณเองอาจจะเกิดในวันที่ที่มีเลข4ลงท้ายนะคะ หรือว่าบ้านเลขที่ของคุณ หรือว่าเป็นเลขที่โปรดของคุณ เป็นเลขของการค้าขาย แน่นอนค่ะ คนที่ใช้เลขนี้เป็นคนที่หัวคิด เป็นเจ้า เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่ชอบการค้าขาย เป็นคนที่ชอบเจรจานะคะ เป็นคนเก่ง คิดคำนวณได้คล่องเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับการเงิน คำนวณตัวเลขเป๊ะๆเลย หรือเป็นคนที่มีสมองที่ฉลาดเกี่ยวกับด้านการคำนวณคณิตฟิสิกส์เคมี อะไรต่างๆแบบนี้นะคะ ได้เช่นกัน เป็นคนที่ ถ้าใช้เบอร์นี้ควบคู่นะคะ ควบคู่กับเลข4 2ตัวหรือเลข4 3ตัวก็จะทำให้จะช่วยดึงดูดในเรื่องของการค้าขายการทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ แต่พลังของเลข4ที่หมอควีนดูก็คือเกี่ยวกับเลขการค้าขาย การเจรจา การทำธุรกิจให้รุ่งเรืองเฟื่องฟู หรือตัวท่านเองเป็นนักขายนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียช่างพูดช่างเจรจา หรือว่ามีเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้คน เป็นคนที่ใจใหญ่สปอร์ตใจดี แล้วก็มีจิตใจเมตตา ชอบเรื่องการทำบุญสุนทาน การให้ทานบารมี ใจกว้างอบอ้อมอารี รวมถึงรักพี่รักน้องเพื่อนฝูงเยอะ ไปต่อกันที่เลข5 เลข5เป็นเลขของมิตรภาพค่ะ การใจกว้าง เป็นคนที่สปอร์ตใจป้ำ สายเปย์เพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนที่ชอบสนุกสนาน อารมณ์ดี มีอัธยาศัยดี เป็นที่นับหน้าถือตาของผู้คน มีมิตรสหายทุกที่ เป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เป็นคนที่ไม่ค่อยซีเรียส ไม่ค่อยกังวล เป็นคนที่ตลกหัวเราะอารมณ์ดีสนุกสนาน มีวาทศิลป์ในการพูด อาจจะชอบร้องเพลง อาจจะเป็นนักพูด อาจจะเป็นคนที่ให้คำปรึกษาแนะนำผู้อื่นได้เก่ง และเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายนะคะ เป็นคนที่ชอบระเบียบ จัดระเบียบบ้าน หรือว่าเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้ง ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว รวมถึงการชอบท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือว่าการชอบผจญภัยเดินทางอยู่กับธรรมชาติ ป่าเขาลำเนาไพรอะไรต่างๆ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายชอบความสนุกสนาน ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ เป็นคนอารมณ์ดีอะหรืออาจจะติดตลกไปบ้าง ก็แล้วแต่นะคะ แต่เป็นคนที่ชอบสร้างความสุขให้กับผู้อื่น มักจะเป็นที่จดจำของผู้คนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง มักจะทำอะไรแปลกแตกต่างจากผู้อื่น มีพรสวรรค์หรือว่ามี sixth sense อ่านใจคนออก ไปต่อหมายเลข 6 นะคะ หมายเลข 6 เป็นเลขมหาเสน่ห์นะคะ เลข 6 กับเลข 9 จะคล้ายๆกันนะ เลข 6 เป็นเลขเสน่ห์สำหรับคนที่โสดหนุ่มหรือสาวที่โสดนะคะ ถ้าอยากจะแบบให้ช่วยเสริมในด้านความเสน่ห์ การมีเสน่ห์ก็ท่านที่เลือกเลข 6 คือดึงดูด มีพลังดึงดูด จะมีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คนมักจะได้รับการช่วยเหลือ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าสำอาง ดูแลตัวเองได้ดี หรือเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบาป และเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานใจดี อาจจะตาขออภัยค่ะ อาจจะหน้าตาหล่อเหลาหรือสะสวยดูแลสุขภาพดูแลหุ่นได้เป็นอย่างดี หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการบริการอย่างเช่นนะคะ การแต่งหน้าแต่งตัว take care ดูแลหรือการ entertain อาจจะเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ นักอ่านข่าว เป็นนักแสดง เป็นเน็ตไอดอล เป็นคนที่คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็จะโดดเด่นเลย ถ้าใช้เลข 6 ยิ่ง 6 3 ตัวจะเป็นเลขที่ double เลยนะคะ ก็จะมีพลังงานในการดึงดูดหน้าตานะคะ ให้โดดเด่นโด่งดังได้และมีเสน่ห์เป็นที่รักของผู้คน ตัวคุณเองมักจะมีเสน่ห์มักจะมีคนมารุมจีบรุมชอบนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ดูโดดเด่นในท่ามกลางของผู้คนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็คือเลข 6 นะคะ เลข 6 เลขเสน่ห์เลขพลังดึงดูด เลขของดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ เลขของการ support ดูแลจากเพศตรงข้าม หรือผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลทำงานก็จะเป็นที่รักของเจ้านาย หรือได้รับมักจะได้รับมอบหมายงานหรืออะไรที่ดูโดดเด่นกว่าคนอื่นๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ เลขต่อไปเป็นเลข 7 เลข 7 คือเลขของความเหนื่อยค่ะ ความเบื่อ เลขของความคิดเลข 7 จะไปคล้องกับเลข 4 และเลข 1 คล้ายๆกันนะโอเคแต่เป็นเลข 7 เป็นเลขของความเหนื่อยหน่ายหน่อยนะคะเหนื่อยเบื่อเซ็งเป็นเลขของเจ้าคิดนะคะเป็นคนที่คิดช่างคิดช่างตัดสินใจเป็นคนที่มีวินัยของตนเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบความเป็นอิสระมีโลกส่วนตัวสูงเป็นนักคิดนักวางแผนอาจจะเป็นนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจหรือเป็นคนที่ชอบทำงานแบบฟรีแลนซ์ทำงานอิสระไม่ชอบขึ้นอยู่กับใคร หรือไม่ชอบให้ใครมาบังคับกำหนดกฎเกณฑ์มาสร้างอะไรต่างๆว่าต้องทำแบบนู้นแบบนี้นะคะเป็นคนที่ชอบเป็นนายของตัวเองแล้วก็รักความเป็นอิสระมีโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบผูกมัดกับใครนานๆหรือไม่ชอบอยู่ร่วมกับใครนานๆจะเกิดอาการเบื่อเซ็งได้ง่ายเป็นนักวิเคราะห์นักคิดนักวางแผนสามารถทำได้หลากหลายอาชีพในเวลาเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของความรักคู่ครองอาจจะ มีความผิดหวังหรือไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่แต่ถ้าท่านใดที่แบบสมหวังในเรื่องราวความรักก็ ตัดข้อตรงนี้ไปนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีดังนั้นเนี่ยเลข 7 คือเลขของการเดินทางผจญภัยการชอบผจญภัยชอบเดินทางชอบความท้าทายกล้าได้กล้าเสียใจเด็ดนะคะตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็ชอบความเป็นอิสระมีโลกส่วนตัวสูงอาจจะชอบเดินทางไปทำงานที่ไกลๆไม่ชอบอยู่กับที่ชีพจรรองเท้า แต่เป็นเลขของความเหนื่อยนะคะเลข 7 นี้จะต้องคู่กับเลขอื่นที่มันเสริมในด้านของการงานที่มั่นคงหรือว่าคนอุปถัมภ์ค้ำชู มันจะทำให้แบบการเหนื่อยเนี่ยเหน็ดเหนื่อยน้อยลงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพธุรกิจการงานหรือนะคะตัวท่านเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ตลอดเวลานะเลข 7 เลขการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง มาดูต่อเลข 8 ค่ะเลข 8 เป็นเลขการเงินเลขโป้ยภาษาจีนนะคือเลขเงินไหลมาเทมาเลข infinity รวยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเลขนี้คุณจะสังเกตเลยมี แบงค์หนึ่งที่จะใช้เลข 8 เยอะนะคะเห็นไหมคะเลขพลังงานดึงดูดเลขเก็บเงินกักเก็บเงินเลขรวย infinity เลขของความโชคดีเลขมีโชคมีลาภเงินไหลมาเทมา ดวงเขาเรียกว่าเลขของพลังดึงดูดโชคลาภเงินทองความอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะมีหรือว่าหาเงินเก่งได้เงินมาเยอะก็ใช้เยอะเช่นกันหรือว่าเป็นคนที่คล่องตัวเกี่ยวกับการเก็บเงินการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็สามารถทำอาชีพแล้วก็เก็บเงินได้อยู่นะคะเป็นเลขของ Infinity เลขของความรวยไม่มีที่สิ้นสุดเป็นเลขเกี่ยวกับการเงินโดยตรงเลยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถ ไปหาเลข 8 มาใช้หรือว่าดวงชะตาท่านเกี่ยวข้องกับเลข 8 อาจจะเป็นพ.ศ.เกิดวันเกิดหรือว่าท่านอาจจะชอบเลข 8 เป็นพิเศษเลย ท่านอาจจะเกิดเป็นคนที่เกิด วันพฤหัสวันศุกร์อาทิตย์ หรือว่าวันอังคารที่โดดเด่นที่สุดเลย และรองมาก็คือวันอื่นๆนะคะ แล้วก็เลข 8 เนี่ยจะเป็นเลขนำโชคของท่านเลยนะ ท่านอาจจะมีเลขท้ายทะเบียนรถของท่านเลขบ้านเลขที่ของท่านอะไรก็ตามแต่ ถือว่าเลข 8 เป็นเลขพลังงานที่ดี เทียบกับเลข 1 และก็เลข 9 นะคะ โอเค เรามาดูต่อเลข 9 กัน เลข 9 เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลข 9 กับเลข 6 สลับกันนะคะ เลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นคนมีเซนส์ มีฌานมีญาณนะคะ เป็นคนมี sixth sense มีสัมผัสที่ 6 เป็นคนที่อ่านใจคนออกมองคนเป็นนะคะแล้วก็กลัวเรื่องของวิบากกรรมบุญบาป เป็นคนที่ถือศีลภาวนากินเจกินมังก็ได้ เป็นคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพบูชาหลายๆองค์ก็ได้เช่นกัน หรือว่าเป็นคนที่ชอบสวดมนต์พระคาถา บทพระบทชี หรือว่าเป็นคนที่นิมิตฝันแม่น หรือว่าเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมความเที่ยงตรง เป็นผู้เสียสละ มีจิตใจที่อบอ้อมเมตตาอารี แต่มักจะทำคุณคนไม่ขึ้น เพราะว่าเลข 9 เป็นเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการมีเมตตาจิต เป็นผู้เสียสละนะคะ เป็นคนที่มักรู้ล่วงหน้าหรือว่ามองคนทะลุปุโปร่งได้เป็นอย่างดี ก็มักจะเจอเรื่องราวแปลกๆ หรือมีสิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับเซนส์สัมผัสต่างๆ หรือว่าวิญญาณอะไรต่างๆ ได้ค่ะ เพราะเลข 9 เป็นเลขของเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เป็นพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครอง แล้วก็มักจะเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานอยู่สม่ำเสมอ อาจจะตอนเด็ก อาจจะประสบพบเจอเรื่องราวแปลกประหลาดก็ได้นะคะ หรือว่า มองเห็นสิ่งลี้ลับได้ แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวงได้ เป็นคนที่ดวงแข็งนะคะ มักจะรอดหรือแคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆ นั่นเอง
เลขสุดท้ายนะคะเป็นเลข 0ค่ะ เลข 0มีทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะ ด้านดีและด้านเสียนั่นเอง เลข 0เปรียบเสมือนพระจันทร์อาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เลขราหู เป็นเลขโอเคมาฟังด้านไม่ดีก่อนนะคะ ด้านไม่ดีก็คือ หมายความว่าเลข 0นี้เป็นเลขของการ สิ้นเนื้อประดาตัว เลขการเสียเงินเสียทอง เลขของเงินไหลออก เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ได้เงินเยอะก็จริงแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เงินจะแบบอันตรธานหายไป หรือว่ามีหนี้มีสินรัดตัว เลขของความกลุ้มใจ เลขของความกังวล เลขของการเจ็บป่วย เลขของความทุกข์ เลขของการถูกหักหลัง เลขของเป็นเลขของสุขภาพไม่ดี ความกังวลใจ การตัดสินใจที่ไม่แม่นยำ มีโอกาสผิดพลาดได้ง่ายนะคะ มาดูในด้านดีของเลขศูนย์กัน เลขศูนย์เป็นเลขของจันทรา ราหู พระอาทิตย์ ก็คือเป็นเลขทรัพย์นะคะ บ่อเงินบ่อทอง ถึงแม้เงินจะออกไปเยอะ แต่ก็จะวนกลับเข้ามาเช่นกัน เรียกว่าเงินไหลเข้าไหลออกอยู่แบบนี้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเลยว่าจะถูกโฉลกหรือไม่ แต่ท่านสามารถใช้เลขศูนย์ไปคู่กับเลขอื่นที่มีพลังอย่างเช่นเลข1เลข9เลข8เป็นต้นค่ะนะคะ เลข7อย่างเงี้ยค่ะ ไปเสริมเข้าไปมันก็จะทำให้เจ้าชะตาที่เลือกเบอร์โทรศัพท์มีเลขศูนย์นี้ ให้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีโชคฟลุกๆก้อนโตใหญ่ๆสักครั้งก็ได้นะคะ หรือหลายครั้งก็ได้ แต่ว่าเลขศูนย์ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีเสมอไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเลขศูนย์เป็นเลขของราหู จะต้องเป็นคนที่ดวงแข็งใช้เลขนี้อย่างเช่นคนที่เกิดอังคารพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์ค่ะนะคะ เลขนี้จะไปเสริม แต่ถ้าคนที่เกิดในวันอ่อนๆนะคะ อย่างเช่นวันจันทร์ วันศุกร์ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็อาจจะพลังงานอาจจะเรียกว่าเป็นพลังงานที่จะไม่ค่อยเสริมตัวท่านเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละท่านแต่ละคน เลขกำหนดชะตาชีวิตท่านหรือไม่ ไม่ใช่เสมอไป แต่ทุกท่านเกิดมาล้วนมีตัวเลขเกี่ยวข้อง เลขที่ดีเป็นเลขอำนาจก็คือตอง1ตอง8ตอง9อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เลขตอง5อย่างเงี้ยเป็นเลขตองๆก็จะดีแต่ต้องอยู่ที่ว่าเลขแต่ละเลขเนี่ยไปช่วยหนุนชะตาชีวิตท่านในด้านไหนเนาะมันก็ต้องดูกันอีกทีให้ถูกโฉลกกับดวงวันเกิดท่านราศีเกิดวันเกิด หรือความสมพงษ์ในพลังตัวเลขของท่านหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบค่ะ ไม่ได้หมายความว่าถ้าท่านใช้เลขศูนย์ก็จะสูญสิ้นสูญเสียเสมอไปนะคะ มันขึ้นอยู่กับชะตาชีวิตตัวของท่านเองมากกว่านะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ